ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
Top Chart ประจำเดือนกันยายนของแอปพลิเคชัน JOOX ก่อน
เออดังมาก
ว่าเพลงไหนเป็นเดี๋ยวไล่เรียงมาเลยให้ชมพูดเองไม่ได้ต้องไปชม
เออ
วี ที อาร์ เชิญชมค่ะ
อยากจะรู้เพียงทำไมมีเขาและ
อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัว
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
รวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ย So baby pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can. สัญญาได้ไหมจะไม่มีใครทำเราต้องจากจะไม่มีวันฉันไม่เคยจะเหงา ไม่คิดถึงเลย
อะโด
เออ
ยอะโด
โอ้ยโอ้ย
ชอบทุกเพลง
ย
นี่ต้องบอกว่าแอปพลิเคชัน
เลย
JOOX เนี่ยไม่ได้มีแค่เพลงใหม่ๆนะ ยังมีเพลงยุคเราด้วย
ค่ะ ยุคไหนดี
ยุคเก้าสิบ
ให้ชอบเธอชอบลิงยังดีกว่า
เดี๋ยวนะ
ชาติหน้าบายบายละกันแอนเดรียซัวเรสแอนเดรียซัวเรสมีป่ะ
หนูหนูหนู โดนโดนค่าลิขสิทธิ์แล้วนะหนู
ถูก
หนูป่าลองนิดเดียวเองแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้มีใครบ้างอย่างเช่นลิปออย
ลิปออย
อ่า
เพลงอะไร เร็วเร็วเร็ว
ลิปออยนี่ไงเพลง
ดูไม่ดูดูไม่ดูดู
เร็ว ดูเออ
ดูไม่เสียตา
ไม่เสียตา
ชัดเจนเรืองศักดิ์
ยอมยอมเป็นข้าวมันไก่ทำไมต้องตะกุยผมอะ
อะไรคะอะไรชอบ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 
ลุกลุกลุกสุธิดา
ตะกุยผมทำไมวะ
เธอใส่บัวแหละ
ต้องใช้บัว
ปุกกี้ปุกกี้
อะไรนะ
ปุกกี้
ชาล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 า
เออ แรปเตอร์
โอ้ยหมุนท้องไปหมดแล้วไม่เอานะเกรงใจ
อ้อมสุนิสา
พี่อ้อมหน่อไม้แต่ดูยังไงก็เจอแต่หน่อไม้แผ่แดดแผ่แดด
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
โอ้ย พี่บอสฝนจะตกทางโน้นหนาวตรงคนทางนี้ตรงนี้หนาวมากตรงนั้นไม่ค่อยหนาว
เลยเก่งมาก
แม่นี้เหนื่อยอ่ะ
เออ
นี่
แต่ก็ได้ทุกเพลงนะ
นี่เราร้องขนาดนี้วงสามบาทห้าสิบเขาต้องกลับบ้านแล้วนะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว cancel แล้วยกเลิกไปเลย
เวลาไม่เหลือเอางี้เราได้รู้ชาร์ตของเดือนนี้แล้วเดือนหน้าไม่แน่นะพี่ๆวงสามบาทห้าสิบของเราเนี่ยยอดดียอดดีเนี่ยเขาอาจจะอยู่บนชาร์ตแล้วเราอาจจะต้องมาร้องเพลงยอดดียอดดีของเขาอีกก็ได้
เปลี่ยนไปคุยกับ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย